สำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับดวงการเงินในเดือนพฤษภา67เป็นอย่างไรมาคุยกันนะครับนะไพ่สี่ไม้เนี่ยเขาพูดถึงอะไรก็บอกว่าชาวราศีกุมภ์เนี่ยนะถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ยนะครับนะในเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเขาบอกว่าตั้งหลักได้นะครับในเดือนนี้นะแต่ก็บอกว่างี้ไว้ว่าตัวคุณเองเนี่ยอย่าเพิ่งหมดกำลังใจไปก่อนนะเขาเรียกว่าจุดหมายปลายทางคุณอาจจะเหนื่อยอาจจะท้ออาจจะเบื่ออาจจะล้านะครับไม่เป็นไรนะครับก็ขอให้ตั้งใจเนาะถ้าคุณตั้งใจเนี่ยโอกาสที่จะไปถึงเนี่ยมันก็มีสูงอยู่เหมือนกันนะ เขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะมีผู้ใหญ่คอย support คอยช่วยเหลือนะครับในจุดที่คุณเองอาจจะรู้สึกว่าเบื่อเหนื่อยท้อนะหรือว่าเขาอยากผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเอ็นดูคุณ support คุณเรื่องเงินนะให้คุณตั้งตัวให้คุณได้มีเรี่ยวมีแรงใจเนี่ยนะไปสร้างสิ่งดีๆนะครับดังนั้นชาวราศีกุมภ์อย่าเพิ่งท้อไปก่อนนะครับเพราะอะไรเขาบอกว่าปัญหาที่คุณเจอเนี่ยบางทีมันหนักจนไม่อยากจะก้าวเท้าไปไหนนะหรือว่าอยาก หรือจะทำอะไรให้มันเกิดดอกออกผลนะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะขอแค่คุณตั้งใจจริงนะ แค่นี้ชาวราศีกุมภ์ก็จะ พบทางออกทางสว่างนะครับในชีวิตนะครับเป็นกำลังใจให้เนาะอย่าเพิ่งท้อนะ